สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนถามเข้ามาว่า รูปโปรไฟล์ที่ Google กับ YouTube ไม่เหมือนกันได้ไหม ทำไมเปลี่ยน รูปโปรไฟล์ที่ Google แล้วรูปโปรไฟล์ที่ YouTube ก็เปลี่ยนตาม คืออยากจะใช้คนละรูป แบบเอารูปไม่เหมือนกันเลย จะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า YouTube มีช่องแบบส่วนตัวกับช่องบัญชีแบรนด์ ซึ่งปกติช่องส่วนตัวก็คือการที่เรา login เข้าใช้ YouTube ไม่ว่าจะจากคอมพิวเตอร์หรือจากมือถือนะคะ เรา login เข้าไปใช้ YouTube แล้วมันมีปุ่มให้อัปโหลดวิดีโอ ถ้าเราอัปโหลดแล้วสร้างช่องจากตรงนี้เขาเรียกว่าการการสร้างช่องแบบช่องส่วนตัวนะคะ แล้วอีกแบบนึงช่องบัญชีแบรนด์ก็คือช่องที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมา เหมือนกับเราสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วโปรโมทออกไปให้คนรู้จัก พอคนรู้จักอื่นๆก็ตามมาก็อย่างเช่นรายได้หรือว่าการเปลี่ยนการเป็นเจ้าของก็ยังได้นะคะอ่ามีสองช่องนะคะ เมื่อเราทำความเข้าใจตรงนี้แล้ว ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงไอ้รูปโปรไฟล์ตรงที่เราพูดมาก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะต้องไปสร้างช่องบัญชีแบรนด์ เราต้องไปที่ Google Chrome นะคะ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ใช้ Google Chrome ในการเข้านะคะ ไม่ใช่แอปนะคะ แอปจะทำตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้นะคะมาลองด้วยการใช้มือถือ เพราะว่าคนที่ถามเข้ามาคือเขาจะทำจากมือถือนะคะ พอเราเข้ามาที่ Google Chrome พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แล้วหน้าตาก็จะมาประมาณนี้ พอเราเข้ามาได้แล้ว ไปที่ตั้งค่า มันจะมีช่องของคุณ บัญชีของคุณ ดูฟีเจอร์เพิ่มเติม สร้างช่องใหม่ เราก็แค่กดตรงนี้เลยค่ะ สร้างช่องใหม่ ชื่อ หากต้องการสร้างช่องใหม่ให้สร้างบัญชีแบรนด์ คุณตั้งชื่อบัญชีแบรนด์ให้แตกต่างนะคะ ก็คือชื่อบัญชีแบรนด์ แล้วก็ตั้งตั้งค่าได้เลย เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ พิมพ์ลงไปเลยนะคะแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว บัญชีนี้มีช่องแล้ว บัญชีนี้มีช่องแล้วคืออะไร อันนี้คือหน้า Google Chrome นะคะ อ่า ก็คือเท่ากับว่าเราสร้างช่องใหม่เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ดู ดูก่อน ดูได้ว่าเราสร้างช่องได้หรือยัง ก็คือคลิกตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือ แล้วก็จะมีชื่อ Account ของเรานะคะ มีรูปโปรไฟล์เรียบร้อย แล้วก็มีช่องที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ สัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ ทีนี้เราก็ไปที่แอป YouTube ปึ๊บ อ่า ทีนี้มันมีการสร้างช่องเพิ่มขึ้นมา ก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ นี่ค่ะ เมลนี้มีช่องเดิมแล้วก็ช่องใหม่ ไปที่สัตว์เลี้ยงในบ้าน ตรงนี้ก็คือจะยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีการตั้งภาพ ยังไม่มีการตั้งรูปโปรไฟล์ ยังไม่มีภาพวิดีโอใดๆในช่องนี้นะคะ เราก็ไปที่ตั้งค่าเลย ตรงแท็บข้อมูลส่วนตัวนะคะ เลื่อนลงมา ตรงนี้เราเปลี่ยนภาพ ก็อัปโหลดโหลดภาพ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหานะคะ เลือกภาพมาแล้วก็มีตั้งค่าอะไรอีกนิดๆหน่อยๆค่ะ ตรงข้อมูลและการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ เลือกตัวอย่างเป็นตั้งค่าภาษานะคะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ ค่ะ พอตั้งค่าเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ อ่า แต่ทำไมเรายังไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลง เราตั้งค่ารูปเสร็จแล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ปิด ปิดแอป ปิดการใช้งานไปก่อน แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาใหม่ เปิดแอปขึ้นมาใหม่ อ่า เห็นไหมคะ รูปโปรไฟล์เปลี่ยนแล้ว ทีนี้ก็ให้สลับมาใช้ช่องนี้ ช่องสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอได้จากปุ่มนี้ได้เลย ก็จะเป็นช่องนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นคนละตัวกันแล้วค่ะ ลอง ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเกินไปค่ะ